All Fazzio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio.
New Style My Gen.
กู้ภัยวังโป่งรวมใจรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบ้านโนนตูมหมู่ที่ 12 ตำบลวังโป่ง ให้ไปช่วยกำจัดต่อหัวเสือ ซึ่งมาอาศัยทำรังอยู่บนบ้านชั้นสอง หลังสร้างความเดือดร้อนและมีความดุร้าย บินต่อยเจ้าของบ้านจนได้รับบาดเจ็บต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล เนื่องจากถูกต่อยเข้าตามร่างกายถึง 3 แห่ง โดยต่อยเข้าที่บริเวณแขน 2 ตัวและที่ลำคอ 1 ตัว ซึ่งต่อมาทางกู้ภัยวังโป่งรวมใจ ได้นำอุปกรณ์และชุดป้องกันไปยังบ้านหลังดังกล่าว เลขที่ 45 หมู่ 12 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ บนบ้านชั้นสองพบรังต่อหัวเสือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตรจำนวนหนึ่งรัง อยู่บริเวณข้างฝาบ้าน กู้ภัยจึงได้ใช้ไม้ไผ่ขนาดยาว มัดติดกับกระสอบและราดน้ำมันดีเซล จุดไฟเผาทำลายรังต่อหัวเสือ ซึ่งสาเหตุที่ต้องกำจัดรังต่อหัวเสือในเวลากลางคืน เนื่องจากเป็นเวลาที่ตัวต่อเข้ารังจนหมดทำให้กำจัดต่อหัวเสือที่มีนิสัยดุร้ายได้ง่ายกว่าช่วงเวลากลางวัน โดยต่อหัวเสือรังนี้ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่ และมีตัวต่อเป็นจำนวนมาก จึงใช้เวลาทั้งหมดนานเกือบ 2 ชั่วโมง จึงสามารถกำจัดตัวต่อได้หมดทั้งรัง สร้างความโล่งอกโล่งใจแก่เจ้าของบ้านเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันระหว่างเผารังต่อหัวเสืออยู่นั้น ด้วยความดุร้าย ต่อที่บินหนีออกจากรังก็บินมาไล่ต่อยเจ้าหน้าที่กู้ภัย ซึ่งถูกต่อหัวเสือต่อยเข้าที่ลำคอหนึ่งราย และนอกจากนั้นยังบินไปต่อยที่หลังมือของผู้สื่อข่าว ขณะที่กำลังยืนบันทึกภาพ โดยถูกต่อยไปถึงสองแม่ ต้องรีบขอตัวกลับไปหาหมออย่างเร่งด่วน เนื่องจากมีอาการแพ้พิษ จนมือบวมเบ่งและเจ็บปวด จากการสอบถามนายชูศรีบัวโคมอายุ 84 ปีเจ้าของบ้านบอกว่า ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาตนกำลังเดินไปเก็บของอยู่บันไดทางขึ้นชั้นบนของตัวบ้าน ปรากฏมีฝูงต่อบินมารุมต่อยตัวเองถึงสามแม่ โดยต่อยเข้าที่บริเวณแขนสองตัวและลำคอหนึ่งตัว จนมีอาการเจ็บปวด ซึ่งปกติแล้วตนเองไม่ค่อยได้ขึ้นไปบนบ้าน จึงให้ลูกขึ้นไปดูบนบ้าน พบว่ามีต่อมาทำรังอยู่ด้านบน โดยหลังถูกต่อยรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลวังโป่ง เพราะเกรงว่าจะแพ้พิษ ก่อนที่จะโทรศัพท์แจ้งให้กับกู้ภัย มาช่วยกำจัดรังต่อหัวเสือดังกล่าว ซึ่งรู้สึกโล่งใจที่กู้ภัยสามารถทำลายรังต่อได้สำเร็จ